สวัสดีครับผมโอ้โหหน้าขาวจัง จริงๆวันนี้ผมว่าจะทำสีรถนะเดี๋ยวมาดูสภาพอากาศ เห็นเห็นเหมือนมันสว่างนะแต่จริงไม่นะ ชื่อช่วงนี้ยังเป็นช่วงอยู่ในฝนตกของภาคใต้อยู่นะครับตกหนักพายุเข้าอ่ะนะครับเพราะวันนี้เอาของมาเพิ่ม นะครับนี่ชิ้นดำของเวฟ X เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกชิ้นมีอยู่หกชิ้นนะครับมันจะมีมาโคนหน้าท่อนหลังหนึ่ง อ่าครอบ ครอบหน้ากากเรือนไม้สอง นะครับผมคอนโซลกลางสาม สี่ ห้าเนี่ยจะเป็นครอบตัวถังซ้ายขวานะครับเป็นห้าแล้วก็หกเนี่ยจะเป็นชิ้นบังโคลนหลังนะครับซึ่ง อ่าชิ้นแรกถึงหนึ่งนะครับผมจะใช้เป็นงานธรรมดาหมดเลยนะครับแต่ว่าชิ้นที่หกเนี่ยเป็นบังโคลนหลังมันหางานธรรมดาไม่ได้นะครับก็เลยต้องเบิกแท้นะครับโดนมาอันนั้นชิ้นเดียวน่าจะประมาณสี่ร้อยแพง ไอ้ห้าชิ้นตรงนี้ประมาณประมาณสี่ร้อย ห้าร้อยนะครับซึ่งชิ้นสุดท้ายแพงแพงสุดนะก็ทั้งตีว่าทั้งคันก็ประมาณ ประมาณพัน ประมาณพันพันหนึ่งได้นะไม่รวมค่าส่งอะไรพวกนี้นะตอนนี้ผมก็เอาเครื่องลงแล้ว
ก็แนะนำน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมเลือกใช้กับรถแว้นของช่อง Bell Ksr ทุกคันนะครับผม Enduro นะครับผม โฟร์ ที Racing นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผมขวดละหนึ่งร้อยปลายๆเท่านั้นจะใช้กับรถใช้งานหรือว่ารถแข่งรถวิ่ง Grab วิ่ง Messenger นะครับได้หมดเลยนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook Bell Ksr นะครับผมทักมาได้ตลอดเวลาใช้แล้วดีนะครับรับประกันแน่นอนใส่แล้วคลัตช์ไม่ลื่นนะครับพร้อมกลิ่นที่หอม
หัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า X ลงแล้วนะครับเนี่ยเจ้าของเก่าเขาแต่งมาแล้วนะครับเป็นเสื้อเสื้อไม่แท้ นะครับ นี่ดู มันเป็นเสื้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะตอนนี้เป็นเสื้อแต่งมาแล้ว คาบูว่าคาบูแต่งมาส่วนฝาสูบข้างในเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้รื้อก่อนเดี๋ยวถ้าคลิปต่อไปถ้ารื้อเดี๋ยวจะรื้อให้ดูไม่รู้คลิปไหนนะตอนนี้ก็ตัวรถ ถอดล้อหลังสวิงอาร์มโช้คออกหมดแล้วนะครับโช้คนี้เป็นโช้คยี่ห้ออันนี้น่าจะน่าจะมันมือสองน่าจะเอ้ยมือหนึ่งน่าจะมันพันได้มันก็ผมไม่แน่ใจราคานะครับแต่ว่าไม่โอเคแล้วนะมันมันรั่วแล้วแหละสวิงอาร์มมันก็ยังยังโอเคอยู่แต่ว่าหางปลาหายแล้วโครงก็ จะอยู่เท่านี้นะสิ่งที่ผมจะทำนะครับก็คือมีโครงนะครับแล้วก็ เจ้าพวกแผงคอคือโช้คล้อชุดหน้าตรงเนี้ยผมไม่เอาแล้วเดี๋ยวเราจะล้างปุ๊บแล้วก็เดี๋ยว พวกพ่นสีอ่ะ อาจจะเอาเทปมาปิดก็ได้นะครับนี่โช้คหน้าก็รั่วมาด้วยแล้วก็ไอ้พวกชิ้นที่ยึดตะกร้าหน้าเลยเนี่ยผมเบิกหมดแล้วนะครับเพราะชิ้นที่ยึดกุญแจผมก็เบิกมาหมดแล้วเดี๋ยวต้องแกะก็เดี๋ยวมาล้างกันนะบางคนจะถามว่าโครง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า X ดูยังไงนี่ตรงนี้นะครับดูที่หูเครื่องด้วยดูที่หูเครื่องนะครับกับตรงนี้ถ้าเหมือนเวฟร้อย U-Box อะเวฟร้อย U-Box ก็จะมีตรงนี้นึกออกใช่ไหมพวกเวฟร้อย U-Box แปลงไฟเลี้ยวบังลมอะยังไงชิ้นนี้มันยังอยู่อันนี้เป็นเวฟ X หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะเลขโครงก็คือ ตรงตามเล่มครบหมดนะครับ เดี๋ยวจะทำใหม่หมดเลยพวกแผงคออะไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยถอดมาอัดลูกปืนใหม่ผมซื้อเป็นแบบแบบ taper มาแล้วโอเคไปครับ เสร็จแล้วครับผมในการล้างครั้งแรกนะครับยังไม่ได้ขัดกระดาษทรายเลย นะเดี๋ยวเรามาขัดกระดาษทรายดีกว่านี่ถังน้ำมันผมเพิ่งออกมานะครับเป็นไง ก็อย่างที่เพื่อนๆมีคนหลายคนนะครับเม้นไปทางเดียวกันหมดก็คือทำหัวฉีดนะครับส่วนลูกอะไรกี่วาล์วนะครับ ค่อยมาลุ้นกันเอาเองนะครับแต่มันมีหลายคนเม้นไปทางเดียวกันหมดเลยครับในคลิปคลิปนี้ คลิปนี้นะครับคนเม้นทางเดียวกันหมดเลย ก็จัดไปครับผมหัวฉีดนี่ถังน้ำมันมือสองจะถามว่าพี่เบลทำไมพี่เบลจะไม่ซื้อมือหนึ่งล่ะครับตอนนี้ถังบังลมนะครับขาดตลาดนะครับแล้วก็หายากแล้วก็แพงด้วยนะครับตอนนี้ถังอย่างเดียวนะครับ พันกว่าแล้วนะครับซึ่งเมื่อก่อน เราซื้อได้ในราคาแปดร้อย เก้าร้อย ก็ไม่ถึงนะครับตอนนี้มันแพงแล้วก็เลยว่าคันนี้เดี๋ยวจะทำเป็นรถจุดๆนะครับผมก็เลยเอามือสองมาดีกว่าเดี๋ยวเราจะทำสีนะครับ ทำเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับ เลขโค้งอะไรเนี่ยคือตรงหมดนะครับอันนี้ไม่ใช่เลขโค้งอันนี้เปล่าปาวันจะอยู่ตรงนี้นะครับร้อยยี่สิบห้าเก่าอยู่ตรงนี้ทั้งหมด อ่านู่นส่วนแข้งก็วางอยู่ครับไปไปขัดกระดาษทรายกันครับส่วนโครงถังน้ำมันนี่ครับ ผมขัดกระดาษทรายเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมจากที่เมื่อก่อนมันจะดำดำน้ำตาลหมดเลยนะครับตอนนี้ก็มีสีขาวหลุดมาบ้างนะครับเอาเท่าที่ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่รองพื้นกบรอยกันนี่เรียบร้อยโครงก็ขัดแล้วนะครับ เดี๋ยวตากแดดพอจะพ่นสีเนี่ยดูเพื่อนๆดูฟ้าดิ มาแล้วอดแล้ว นะเดี๋ยวดูก่อนว่าได้ทำไหมถ้าไม่ได้ทำก็ค่อยว่ากันคลิปหน้านะครับ ผมจะพ่นตั้งแต่โครงนะครับยันแผงคออะไรไปแล้วพวกนี้อัดลูกปืนนะครับผมค่อยมาอัด ตอนทำสีเสร็จตอนวันที่จะขึ้นรถอ่ะ นะค่อยมาทำแล้วก็สแตนคู่นะครับมีแล้วขาเบรกเนี่ยเดี๋ยวอาจจะใช้อันนี้ถ้าไม่ใช้อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ นะครับขาตั้งข้างมีอันนี้พี่อาร์มบอกว่าสแตนคู่เป็นของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับมันจะถกออกมาอันนี้เจ้าของเก่าใส่มาไม่ตรงรุ่นนะครับ แล้วที่มันมีสติ๊กเกอร์นี้ด้วยสติ๊กเกอร์ที่เป็นมอกมั้ง ผมก็เพิ่งแกะออกนะเพื่อนๆจะเห็นว่าสีมันจะตัดกันเลยตรงนี้ก็คือสีอ่อนตรงนี้สีเข้มถามว่าทำไมก็สติ๊กเกอร์พอมันปิดอยู่มันก็ไม่โดนแดดไม่โดนสภาพภายนอกข้างนอกครับ มันก็เลยตัดแบบนี้ ไปพาไปตากแดดกันครับถังข้างในก็ใช้โอเคครับพอพอพอได้ได้ ผมก็ต้องเอาโซ่เราลิ้นนะครับมาใส่แล้วก็ใส่พวกแฟบหรือว่าน้ำมันก็ได้ครับเขย่านะมันจะพาไปขูดสนิมข้างในออกมานะอันนี้สูตรพ่อผมบอกมา <laughs> นะนานแล้วพ่อบอกตั้งแต่เด็กๆแล้วครับเราก็จำแล้วก็เอามาใช้ดูสรุปว่าดีครับใช้ดี มาแล้วครับ <laughs> มืดมาเลยครับ โครงก็เลยต้องตั้งไว้ ผมย้ายมาตรงนี้แล้วโครงโครงครับ นี่ มีแต่ล้อหน้า น่าจะไม่ได้ทำนะครับวันนี้ ไม่ทันนะจริงๆถ้าทันจริงๆผมอยากจะเต็มที่ได้แค่รองพื้นนะครับแต่ว่า มันไม่ได้อะฝนมันตกนะครับ คือถ้าพ่นพ่นไปอ่ะคราวนี้มันจะเป็นเม็ดครับมันจะเป็นเม็ดก็คือ ชิ้นงานมันชื้นพอชิ้นงานมันชื้นเนี่ยการที่พ่นสีเข้าไปนะครับมันจะชื้น แล้วพอพ่นไปปุ๊บเสียครับ ก็ต้องมาขูดใหม่อีกฉะนั้น รอให้ชิ้นงานมันร้อนดีกว่านะครับร้อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลงพื้นกันพอลงพื้นได้สักถ้าสมมุติแดดดีๆเลยนะอ่ะลงพื้นเอาต่ำๆเลยชั่วโมงหนึ่ง พอลงลงพื้นปุ๊บสีบอลอ่ะ พอบอลเทาแล้วแต่คนจะเรียกพอลงพื้นเสร็จนะครับอากาศดีร้อนๆ <laughs> พ่นสีดำเลยตัวดีครับหอบหอบไอ้ไอ้ไอ้ขัดนี้แหละ ไอ้ขัด ขัดโครงขัดถังน้ำมันเนี่ยหอบหอบครับเออแล้วก็ เราค่อยมาเจอกันคลิปต่อไปดีกว่านะคลิปนี้ไม่ไม่น่าจะทันนะครับ เพราะฝนมันมาแล้วนะครับ ผมก็พาพาสามร้อยมานะครับไอ้สามร้อยเนี่ย วันนี้ผมพามาเปลี่ยนฝาดำนะครับแล้วฝาดำอันเก่าเนี่ยผมก็จะเอามาใส่เวฟ X นะครับเนี่ย เบิกใหม่ครับ เพราะว่าตอนนี้วานใช้วานสามร้อยใช้ฝาดำใหม่แล้วนะครับซึ่งฝาดำผมหามือสองไม่ได้ครับก็เลย ต่อของตัวเองไปเลยนะครับพอดีแหละมันก็ดู สภาพห้าปีครับ ตอนนี้ดุมก็ไม่ค่อยดีนะครับช่างงานบอกว่าดุมมันเริ่ม เริ่มคว้ากแล้วภาษาใต้คือคว้ากคว้ากคืออะไรก็คือลูกปืนอ่ะใส่เข้าไปมันเริ่มจะไม่แน่นแล้วนะครับก็เป็นแสนโลแล้วแสนแสนจะจะสองแสนโลแล้วนะครับดุมหน้าหน้าหลังตัวนี้อ่ะดุมดุมหลังอ่ะมีห้าปีบวกห้าปีบวกนะครับส่วนดุมหน้าเนี่ย มันเป็นดุมบังลมผมมาเปลี่ยนเมื่อปีหกสามนะครับก็ยังสี่ปีกว่ายังได้อยู่เห็นไหม ฝาดำใหม่ๆเลยครับ อ่ะไป ซีลวดนาคมนะครับก็ยังอยู่ปกติดี คันนี้ไม่ค่อยลื่นมากหรอกครับโซ่สี่สองแปด นะครับยางสองสองห้ายางคือทรงลุงเลยแหละ อ่าไปครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะวัยรุ่นก็เจอกันคลิปหน้าเพราะว่าการทำอะไรคนเดียวเนี่ยมันมันเหนื่อยมันเหนื่อยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ช่างอาร์มก็ทำรถลูกค้าอยู่แล้วเขาเขาถามว่าจะลอกสีไหมเขามีน้ำยาลอกสีให้แต่ผมว่า ผมไม่เอานะพูดถ้าลอกสีเนี่ยทั้งสนิมทั้งอะไรทั้งสีดำเนี่ยมันหายหมดเลยมันหายหมดเลยผมว่าไม่เอาดีกว่านะผมว่าขัดสนิมออกพอแล้วก็เราค่อยลองพื้นแล้วก็ค่อยลงสีดำกันนี่คือของของลูกค้าช่างอาร์มมาดูกันพอเราลอกสีหมด นะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยสนิมมันยังอยู่อยู่แต่ว่าอันนี้ช่างอาร์มไม่ได้ขัดนะครับแกใช้น้ำยาลอกสีทาทาทาแล้วก็ฉีดแรงดันน้ำหลุดหมดเลยนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันถ้าเราใช้กระดาษทรายลูบอะสนิมมันก็จะกลับมาเรียบเลยนะนี่อย่างนี้ถ้าจับเราเรารู้ว่าจะรู้เลยว่ามันไม่เรียบนะเพราะเป็นเพราะสนิมมันกัดนี่แหละผมว่าโครงผมเรียบกว่า นะ เนี่ยพวกเนี้ยเรียบกว่าครับ ถังน้ำมันก็ข้างบนอ่ะได้อยู่เราลองพื้นกบร้อยเข้าไปนะมันก็จะเรียบนะครับเอาเลยมากรถใช้งานครับรถใช้งานที่ สี่วาล์ว <laughs> สี่วาล์วที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับผมตอนเดือนตุลานะครับผมไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับหิวแล้วครับไปกินเหนียวไก่แล้ว
Large and plenty, I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, cause I'm great at that, oh. You cannot save me.